สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งงานฝีมือของผู้เฒ่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นงาน เขาเจ้าสิเป็นบุญอะไรบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคนน้ำพองสิพาพี่น้อง ฮะ จ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องพาไปเบิ่งเนาะ พาไปพี่น้องไปเบิ่งค่ะ เป็นงานฝีมือของผู้เฒ่า เขาเจ้าสิเป็นบุญ เขาเจ้าสิเฮ็ดใส่บุญ ใส่กองสลากค่ะ ค่ะ ก่อนที่สิไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพอง Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ไปหาเลาะเบิ่ง โอ้ หมู่ตาเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่น ไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวย่างมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นงานฝีมือค่ะ งานฝีมือของผู้เฒ่า อันนี้นี่เฮ็ดหยังค่ะตา
เฮ็ดไซใหญ่
เพิ่นเฮ็ดไซใหญ่ค่ะ เป็นงานฝีมือค่ะพี่น้อง หาเบิ่งยากของผู้เฒ่า เขาเจ้าจักตอกนี่ เขาเจ้าสิเป็นงานอีหยังตา คือจั่งได้มาเฮ็ด
เดือน 4
อ๋อ เป็นบุญเดือน 4 บุญผะเหวดบ่
ครับผม
ได้มื้อไปตา
วันที่ 13 14 มีนา
มื้อวัน 13 14 มีนา ค่ะ ไปเบิ่งค่ะ
คนอันนั้นมันของใหญ่เห็นบ่ นั่น
โอ้ เดี๋ยวค่ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังตานี่
ไซ
นี่ล่ะไซอ่ะ
อันนี้ไซ ไซใหญ่ โอ้ย
ใหญ่แท้น่ะ
ไซใหญ่
อันนั้นของ
อันนี้เอาไปใส่สลากบ่ตา หรือจั่งใด เอาคือเฮ็ดโชว์
อยู่ในวัดนี่แหละ เฮ็ดโชว์
โอ้ ใส่เฮ็ดโชว์ซื่อบ่
โอ้
ค่ะ จ้ะ อันนี้ใส่เวลาจักมื้อตานี่
โอ้ แต่นี่มันบ่เป็น 2 อาทิตย์แล้วบ่
บ่
วัน 2 อาทิตย์แล้วล่ะ
ติ
ไม้ก่อหนึ่งแม่นพ่ออยู่นี่ติ
ไม้ไผ่ก่อหนึ่งบ่ทันได้พออยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเอารถสองนี่
ตาเพิ่นว่าเป็น 2 อาทิตย์แล้ว ตั้งแต่ไซอันเดียวนี่บ่ตา
แต่ไซอันเดียวเนี่ย โอ้โห ใส่กับของไหนขึ้นพร้อมกันน่ะ
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นไซใหญ่ โอ้ย
พูดน่ะไปเบิ่งของ
เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งพุ่นค่ะ บ่มีแต่ไซอย่างเดียวเด้อค่ะ พู้นผู้เฒ่ากลุ่มหนึ่งพุ่น พุ่นทางพุ่นก็มีพุ่น กันเดี๋ยวเฮามาเบิ่งของใหญ่บัดนี้ค่ะ มาเบิ่งของใหญ่ ปาด ใส่ปลาหมดนี่สิบ่หมดท่งพุ้นติตา ปลานั่นสิบ่หมดท่งนาพุ้นติ
หมดไปยากก็สิบ่เต็มบ่ได้แล้ว
<laughs>
ไปหยังเนาะ
ปลา
ลง FC ค่ะพี่น้อง ให้ FC เพิ่นเบิ่งค่ะ ลง YouTube ค่ะพ่อ อันนี้เป็นของใหญ่ ใช้เวลาจักมื้อแล้วตานี่ ของหน่วยนี่
โอ้ย ว่ามันสิ 10 มื้อแล้วบ่ 7-8 มื้อ 9 มื้อแล้วละ 10 มื้อแล้วละ
ติ
โอ้ บ่ได้จำมื้อเฮ็ดไว้
บ่ได้จำ ประมาณว่างนี่ละ อยู่ว่าง 10 มื้อนี่นะ
เออ บ่เป็นอาทิตย์ดอกบ่เนาะ ระวังแน่
หลายกว่า
เป็นอาทิตย์กว่า เป็นอาทิตย์ตา หลายกว่าอาทิตย์ว่าซั่น พ่อตาเพิ่นว่า นี่ผู้จักตอกกะจักจ้ะนี่
ผู้จักตอกกะจักเหลา
ผู้จักตอกกะจัก
ผู้นั้นวางติ
ผู้สาน
ผู้นี้วางมีด เปลี่ยน เหลาตอกกับไปสาน
เปลี่ยนกันติตา เปลี่ยนกัน
อันยามมันปวด
ก็เจ้าเฮ็ดใส่เป็นงานบุญ เป็นงานบุญเดือน 4 เนาะตาเนาะ บุญเดือน 4 บุญบ้านเฮาก็เอิ้นบุญผะเหวดล่ะค่ะ เป็นบุญประจำปีค่ะ เป็นบุญประจำปี บุญผะเหวด เฮ็ดใส่เป็นสอยดาวหรือหยังตานี่ หรือเฮ็ดโชว์นี่
อันเนี้ย
จ้ะ
โชว์ เพิ่นสิฉลองกันนั่นน่ะกุฏิหลังนั่นน่ะ
โอ้ โอ้ เพิ่นสิฉลองกุฏิหลังพุ่น จ้ะ พุ่น เดี๋ยวคนน้ำพองสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง
เพิ่นก็สิเอาอันนี้ มีเงินมีของ ทอง เพิ่นฉลองกัน พวกแม่ออก แม่ออกบ้านอื่นมา เขาเจ้าก็สิเอาเงินเอาหยังไปป้อนลงของนี่ล่ะ
โอ้
นี่ล่ะ
โอ้ เออ เออ เออ
ของเงินของทอง
เออ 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 โอ้
บ่แม่น ใส่อันคือกัน
เอาป้อนใส่ในไส้ติตา
ป้อนใส่ในไส้ มันสิหมานหน่อยหมานหลายก็อยู่กับพ่อออกไม่ออกนะ
เออ ทำบุญนะตาเนาะ ปูนกลุ่มหนึ่งค่ะ กลุ่มหนึ่งเพิ่นเฮ็ดหยังบ่เพิ่น อันนี้ อันนั้นไส้ อันนี้ของ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ค่ะ
ทั้งซุ่มทั้งเปนอน
อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ บาดนี้มาเบิ่งกัน
ตะแคร่น้อย
อันนี้สิเฮ็ดหยังค่ะนี่
ผมมานะ
ติ
ครับ ผมอนุญาตครับ
อ๋อ จ้า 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 เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นค่ะ ไปเบิ่งทางพุ่น โอ้ จ้า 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 ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งค่ะ อันนี้สาน อันนี้สานซุ่มค่ะพี่น้องค่ะ ไปซุ่มไปขัง ขังไก่ขังกาหมู่นั่นล่ะ ขังกาบ่อยู่ดอกว่า ขังอยู่แต่ไก่นั่นล่ะ
ขังอยู่แต่ไก่นั่นล่ะ ขังกับคน
<laughs> สานซุ่มค่ะพี่น้องค่ะ ผู้จักตอกกะจักพุ่น ผู้จักตอกกะจัก ผู้สานกะสานค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีแต่ซุ่มเด้ อู้ย มีฮอดเปใหญ่เป เขาเจ้าว่าเปไม้ไผ่เนาะตาเนาะ พุ่นกำลังสานอยู่พุ่น มีฮอดกะต่า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่ง จ้า กระด้งกระจอมีหมดค่ะพี่น้องค่ะ กระด้งกระจอกระต่า เฮ้ย กระต่านี่เป็นตาเก็บเห็ดหมานแท้เหรอ <laughs> คนน้ำพองเห็นกระต่าบ่ได้เด้ เป็นคนมักกระต่า กระต่าเป็นตาเก็บเห็ดไข่หมานแท้นี่ ของ <laughs> เทิงของเทิงไส้เทิงกระด้ง โอ้ หลายอันหลายแนวครับ วันนี้เพิ่นสิเฮ็ดใส่ซอยดาวบ่ตา หรือจั่งใด นี่ครับ กระด้งกระต่ามีหมดค่ะ เพิ่นเฮ็ดใส่ซอยดาวสิเป็นบุญค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบุญเดือน 4 อันนี้เป็นงานฝีมือ เป็นงานฝีมือหาเบิ่งยากเด้ค่ะซุมื้อนี้ เป็นงานฝีมือ กระต่าเป็นตาเก็บเห็ดหมานอยู่ดอกค่ะนี่ มันงามแหม
โอ้ ลองเบิ่งสิครับ
เออ
คันว่าเอาไปมันบ่หมานเด้
ฮะ
คันบ่เอาไป
ต้องลองเบิ่งแม่นบ่ตา
พ่อเนี่ยมันแล่นหนีบ่เป็นกับมันน่ะ พ่อตายแล้ว
เปไม้ไผ่ค่ะพี่น้องค่ะ เปไม้ไผ่ เปใหญ่ เป็นงานฝีมือหาเบิ่งยากค่ะ
แล่นหนีบ่เป็นมันก็ได้นะ
เปไม้ไผ่ อู้ สุดยอดเลย พุ่นหลายคักค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าใส่บุญค่ะพี่น้อง เป็นบุญประจำปี บุญเดือน 4 หรือว่าบ้านเฮาสิเอิ้นว่า ทางคนภาคอีสานสิเอิ้นว่าบุญผะเหวดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นบุญผะเหวดค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ